ในยุคที่ไดโนเสาร์อย่างสเตโกซอรัสเดินอยู่เต็มผืนดินทางตะวันตกของอเมริกาเหนือ มีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กขนาดเท่าสุนัขลาบราดอร์กำลังวิ่งวนอยู่ใต้เท้าของพวกมัน และตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดไว้ มันมีชื่อว่า Enigmacursor mollyborthwickae ที่แปลว่านักวิ่งลึกลับ และเพิ่งถูกจัดแสดงครั้งแรกในรอบ สิบ ปีที่ Natural History Museum กรุงลอนดอน เดิมทีนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่ามันคือนาโนซอรัส แต่เมื่อพวกเขาศึกษาโครงกระดูกอย่างละเอียดก็ได้พบกับความจริงที่น่าตกตะลึง กระดูกขาที่สมบูรณ์และมีลักษณะเฉพาะทำให้มั่นใจได้ว่านี่คือสปีชีส์ใหม่ที่ไม่เคยถูกจัดหมวดหมู่มาก่อน ศาสตราจารย์ซูซาน่าเมดเมนผู้เชี่ยวชาญด้านบรรพชีวินวิทยากล่าวว่ามันสูงแค่ หกสิบสี่ เซนติเมตร และยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มันมีหัวที่ค่อนข้างเล็ก จึงเป็นไปได้ว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่ไม่ค่อยฉลาดนัก และน่าจะอยู่ในช่วงวัยรุ่น สิ่งที่โดดเด่นคือ มันมีส่วนหางที่ยาวกว่าร่างกายทั้งหมด มีกระดูกสะโพกที่แน่นหนา บ่งบอกถึงการวิ่งได้อย่างรวดเร็ว มีแขนหน้าสั้นและยกสูงจากพื้น ซึ่งอาจใช้สำหรับขุดหรือควักพืชเข้าปาก แต่สิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือ การเปรียบเทียบกับตัวอย่างดั้งเดิมของนาโนซอรัสที่อเมริกา โดยนักวิทยาศาสตร์บินไปดูด้วยตาตัวเอง และสิ่งที่พบคือมันเป็นแค่รอยบนหินที่ไม่มีแม้แต่กระดูกให้ตรวจสอบ ขณะที่ Enigmacursor กลับมีโครงกระดูกแทบจะครบถ้วน ซึ่งชัดเจนพอจะลบหมวดหมู่ของนาโนซอรัสออกจากสารบบทางวิทยาศาสตร์ได้เลยทีเดียว และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อเรียก แต่มันช่วยเติมเต็มความเข้าใจของเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ในยุคจูราสสิกตอนปลาย ศาสตราจารย์พอลแบเรสอธิบายว่าเจ้าตัวเล็กเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของไดโนเสาร์กลุ่มใหญ่ที่วิวัฒนาการไปสู่สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ในเวลาต่อมา ในอดีตฟอสซิลไดโนเสาร์ตัวใหญ่คือรางวัลสูงสุดของนักล่า แต่ครั้งนี้เจ้าตัวเล็กที่หลายคนเคยมองข้าม กลับเป็นกุญแจไขความลับของอดีตกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี Enigmacursor mollyborthwickae นักวิ่งลึกลับที่ช่วยให้เราวิ่งตามหาความจริงของโลกยุคไดโนเสาร์ได้ใกล้ขึ้นอีกก้าว